สวัสดีครับ วันนี้จะคุยให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับการ จับกลุ่มโดยราษฎรนะ คือเรื่องเอาเรื่องผมแล้วกัน เมื่อวานมีคน เข้ามาขโมยของที่บ้านนะ แล้วผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย <laughs> มันไม่รู้ว่าผมอยู่ที่บ้านนะ ก็เข้าย่องย่องมา คือประเด็นก็คือว่ามีคนเข้าบ้านใช่ไหม มีคนเข้าบ้านเราก็ เจอก็ ต้องระวังนะครับบางทีต้องมีการใช้กำลัง พอดีหน้าตาผมเป็นอาวุธนิดนึงนะ มันก็เลย ถอยออกไปนะครับ แต่ก็เข้ามาในบ้านเรียบร้อยแล้วแหละนะเข้ามาในบ้านเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเป็นประเด็นนะครับ โทรเรียก191ก็มารวดเร็วทันใจหนองคายนี่มา เร็วมากนะ ของหนองคายเขาจะมีกติกาของเขาอยู่นะครับในหมู่ผู้ปฏิบัติงาน รับแจ้งปั๊บเนี่ย ไม่เกิน อย่างท่านในเขตตัวเมืองนะ ไม่เกิน10 นาทีมาแล้วเพราะก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์สายตรวจนะครับกระจายอยู่จุดต่างๆเยอะมากนะ อย่างของผมนี่พอเจอบุกรุกเข้ามานะผมก็ ไล่ติดตามแล้วก็พร้อมๆกับแจ้งนะไล่ตามพร้อมกับแจ้งนะมันเจอเราปุ๊บ มันก็เพ่น <laughs> ผมก็ตามไปจับกุมได้นะครับ อันนี้มันอาจจะมีปัญหาว่าเอ้าแล้วราษฎรจับกุมได้เหรอได้สิ เพราะว่าหลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับฟังให้ดีนะ ราษฎรสามารถจับกุมได้เลยเป็นเจ้าพนักงานจับกุมได้เลยนะครับในคดีที่ ในท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ เอาคดีที่เกี่ยวข้องกับเราแล้วกันนะ ที่คุณจับได้เลยนะคุณฟังแบบง่ายๆไม่ต้องใช้ข้อกฎหมายอะไรทั้งสิ้น จับได้เลยก็คือ เกี่ยวกับความผิด เงินตราเงี้ยเอาเงินปลอมมาใช้กับคุณเงี้ยคุณอ้าวเยี่ยมมึงเอาเงินปลอมมาเหรอเงี้ยจับได้เลย ข่มขืนก็ทำชำเราเงี้ยมีผู้หญิงร้องให้ช่วยหรืออะไรเงี้ยหรือคุณถูกข่มขืนเอง ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะ คุณสามารถจับกุมมันได้เลยนะครับ ความผิดทำร้ายร่างกายเนี่ยกระโดดต่อยเราเราเป็นผู้เสียหายและเราพร้อมเป็นผู้จับกุมได้ด้วยนะครับ อย่าทำได้อย่างนั้นนี่ บอกเรื่องไอ้ดีอะจำไว้ด้วยอย่าสงสัยจะมีปัญหาตบหัวทิ่มเลยนะ ความผิดต่อชีวิต เห็นไล่ยุงไล่ยิงกันเนี่ยคุณจับกุมได้เลยมันสู้ก็ฟาดกระบาลแม่งเลยนะ ความผิดเสรีภาพเงี้ยมีการ ล็อกตัวกันไว้อะไรพวกนี้นะไม่ให้ไปผัวจับเมียไม่ให้เมียไปไหนนี่ก็ความผิดเสรีภาพเราประสบเหตุจับกุมได้เลยนะครับ ความผิดลักทรัพย์เนี่ยอย่างเมื่อวานเนี่ยเข้ามาในบ้านผมเนี่ยกูถือว่ามึงลักทรัพย์ในเคหสถานแล้วแหละ เนี่ยจับกุมได้เลย วิ่งราวทรัพย์เนี่ยเห็นก็กระชากกระโดดถีบหน้าได้เลยเนี่ยถือว่าจับกุมได้นะครับชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์โจรสลัดและแม้อันสุดท้ายคือกรรโชกทรัพย์ ไอ้ประเภทนั้นนะขับรถมาประกบซ้ายขวาเบียดเนี่ยเจอปุ๊บจับได้เลยไม่ต้องรอตำรวจนะตัวเอง ย้ำอีกทีนะครับราษฎรสามารถจับกุมได้เลยนะในวิทยาบัญชีท้ายนะแหกตาดูด้วยนะตัวเองนะ อีกทีหนึ่งนะครับคุณจับกุมได้เลยเอาหลักๆเนี่ย1ข่มขืน2ทำร้ายร่างกาย3พยายามฆ่าหรือฆ่ากัน ความผิดต่อเสรีภาพจับใครเอาไว้นะเป็นตัวประกันอะไรเงี้ยลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์ กรรโชกทรัพย์กระโดดถีบหน้าจับได้เลยนะใครมีปัญหาบอกผมนะครับ จบ